ฐานะเสี่ยเรียบ
ค่ะสวัสดีค่ะช่องมอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน
เถ้าแก่
Official นะคะ
เสี่ยเรียบอายเขาแล้วนะเสี่ยเรียบเขาทำยังไงดูเขาบ้างเขาแบงค์อะไร
บุญนะคะ
เขาก็ทำถั่วเราก็ทำถั่วเขาทำนาเราก็ทำนา
นะครับทำบุญกัน
เห็นไหม วันนี้เป็นกองบุญต้นทุนศรัทธากันพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดแบงค์แข่งบุญกัน มีแบงค์ร้อยแตกแบงค์ย่อย แต่เราไม่ให้มีตังเหรียญตังเหรียญเราไม่มี
ปิดทองไหว้พระแล้วก็มา
ปิดทองไหว้พระอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ทำอะไรก็ให้สมความปรารถนา เมื่อต้นปี ข้าวสามเกวียนหมื่น ตอนนี้ขยับขึ้นมาหน่อยสองเกวียนหมื่นแล้ว เพราะข้าวก็จะหมดแล้ว ขยับขึ้นมานิดนึงแล้วเกวียนละ 6,000 กว่าบาท เกวียนละ 6,000 7,000 สวยๆ
นะครับ
กุ้งนะ
นางเอกอยู่ผ้าป่าลอยฟ้า
ขอเชิญทุกท่านเลยครับ
นางเอกหมอลำใช่ไหม ก็นึกว่าหมดนึกเอก
ก่อนจะไป
นางเอกหมอลำอยู่ที่ผ้าป่าลอยฟ้า อยากจะสูง อยากจะโด่ง อยากจะดัง
มาทำบุญซื้อโลงศพ
ก็ต้องติดผ้าป่าลอยฟ้า เพื่อที่จะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวคนสวยรวยทรัพย์
วันนี้มีโอกาส โคมสวรรค์ครับ โคมสวรรค์เสี่ยเรียบว่าโคมสวรรค์เขียนชื่อ จารึกบันทึกไว้ ว่าถ้ามีโอกาสมีวาสนา มีบารมี เราคงไปอยู่ชั้นใดชั้นหนึ่งสักเจ็ดชั้น 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า กับทางวัดหนองค้า ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ขอให้สูงให้ส่ง ใครได้ยิน ใครได้ฟัง ก็ได้ติดตามผลงาน ตลอดปีตลอดไป ครับ เชิญเจริญศรัทธาครับน้องสาว สำหรับสแกนก็มี หรือแบงค์ใหญ่แลกแบงค์น้อย แบงค์ย่อยก็มีครับ ทางด้านนี้ พนักงานธนาคารเราเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน คนใจบุญ คนใจดี คนมีน้ำใจ คนสวย ผู้ใจดี เศรษฐีผู้ใจบุญ มายังสถานลานบุญแห่งวัดหนองค้าแล้ว แล้วแต่ศรัทธาครับ
ขอบคุณค่ะ
แบงค์ใหญ่แบงค์ร้อยแบงค์น้อยก็ตามแต่ ทางวัดไม่ได้กะไม่ได้นะ ไม่ได้รีดราทาเล้นอันไหนเป็นบุญก็ชี้ทางออกบอกทางบุญสำหรับพ่อค้าห้ามนำของไปขายในบริเวณ ที่ล้อมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายประกาศให้ทราบ เพราะว่าคณะกรรมการปวดหัว
เราก็เหมือนลูกนิมิตแล้วไหมฮะ พ่อไปโลดปิดทองฝังตัวเองได้ไหมวันนี้เหมือนลูกนิมิตแล้วไง
ครับลูกสาวแม่ทองใบชี้แจงด้วย ในขณะต้นโพเงินโพทองบอกเขาด้วยว่านี่โพเงินคือโพแม่โพทองคือโพพ่อทำบุญให้พ่อสักแบงค์ให้แม่สักใบเขาไม่เหลือบากกว่าแรงเพื่อรำลึกนึกถึงคุณงามความดีหรือจะไหว้พระก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อจิตใจจะได้เบิกบานแจ่มใส จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพรใดดีพรใดประเสริฐพรใดล้ำเลิศจงเป็นของสาธุชนคนใจบุญพี่น้องในขณะนี้นางเอก
สามคนพ่อแม่ลูก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำบุญช่อทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า
ฝั่งนี้ก็ปิดทองได้นะคะ
ก็จะทำบุญได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับในกองบริการของวัดหนองค้ากรรมการก็บอกเขาด้วย
ถึงบ่
ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนั้นเดี๋ยวนางเอกจะหลงทางช่วยชี้ทางออกบอกทางบุญด้วยว่าเรามาทำบุญก็ได้ครบจบก็ได้ทั่ว
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นบุญสูงบุญส่งบุญล่มบุญเย็นบุญเห็นทันตาบุญมาวาสนาจะได้ช่วยไอ้ที่ป่วยจะได้หายไอ้ที่นายจะได้รักไอ้ที่จากจะได้กลับมาเราเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันในงานยกช่อฟ้าอุโบสถล้านนาของวัดหนองค้ากันในค่ำคืนนี้
กับท่านสาธุชน
วันนี้พ่อแม่พี่น้อง
โอเคโอเคโอเค
ได้มีโอกาส
ลอยฟ้าสังฆ
มีวาสนามีบารมี
พ่อคุณแม่คุณได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
สะสมซึ่งบุญ
นะครับมาสร้างบุญสร้างกุศล
ตามความประสงค์ของท่าน
นะครับกับทางวัด หนองค้า
ขอให้ท่านสำเร็จสมความปรารถนาที่ได้ตั้งใจไว้ ปูชา จะ ปูชนียานัง เอตัมมัง
ก็เชิญเลยจ้าเนาะ คณะหมอลำ
เราสมควรบูชา นิมิตบูชาวันนี้คือดอกไม้ธูปเทียน
บอกคนแม่
เราบูชากันก่อน
ปิดทองไหว้พระ
จะไป
หรือยัง
คอนเสิร์ต
ปิดทองไหว้พระแล้วก็มาสร้างบุญสร้างกุศลใส่บาตรพระประจำวัน ซื้อโลงศพ
จิตใจให้เบิกบาน
ทำบุญสังฆทานกันนะครับ บอกคนแม่คน
มาร่วมบุญต้นทุนศรัทธากัน
กุศลกัน
น้อยมากไม่สำคัญครับ พ่อแม่พี่น้อง น้อยมากไม่สำคัญ
ขอให้ร่ำขอให้
สำคัญขึ้นอยู่กับใจ
มหาเศรษฐี
ทางนี้ครับ ธนาคารเราอยู่ตรงนี้
ไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคา
พนักงานธนาคารเราแลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์ย่อย แบงค์ร้อยเป็นแบงค์ 20
ทำบุญสังฆทานมาได้เลยนะ
เย้ย ภาษาลาวเขาเรียกเย้ยไง เย้ยหมายความว่าพี่นะ เสี่ยว เสี่ยวหมายความว่าเพื่อน ดังนั้นเรามีสองภาษา เราเป็นคนสองสัญชาติ
ก็ขอ
สัญชาติลาวกับสัญชาติไทย
เนาะ ท่านสาธุชนคนใจบุญคนใจดีมีน้ำใจ
นี่เขาใส่ติดตู้ได้เลย
คณะหมอลำก็ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดหนองคล้ากัน
ใส่ในตู้บริจาคได้เลยนะครับ
นะครับ ขออนุโมทนา
สาธุชนคนใจบุญคนใจดีคนมีน้ำใจ
ขออนุโมทนาทุกท่านเลย
ผู้ใจบุญ
ที่ได้เดินทาง
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญต้นทุนศรัทธากัน คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา มีน้อยเราทำตามน้อย มีมากเราทำมาก จะไม่ได้ยากนาน เรามาทำบุญก็ได้ครบ จบก็ได้ทั่ว ทำบุญต้องอธิษฐาน ทำทานต้องปรารถนา
ฝากไว้เท่านี้
อธิษฐานเอาสิ่งที่ดีที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้